ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะมือนี้เนาะค่ะแอดกสิมีแนวทางของพ่ออินเนาะค่ะพี่น้องค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องว่าพ่ออินนี่สิให้ตัวเด็ด ตัวดีตัวใดมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังจาก สายด่วนจากพ่ออินเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ ค่ะพ่ออินเนาะค่ะก็ได้ โทรด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้แนวทางมาฝากตอนพี่น้อง FC ในวันที่ 16 กันยายน 65 เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าร้ายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังจากพ่ออินพร้อมๆกันเลยค่ะว่าพ่ออินจะฟันธงตัวใดให้พี่น้อง FC วันที่ 16 นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่ออิน
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะก็จะโทรเอาโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ โค้ง
เลขตัวนี้มันมาลางหลักสิบนี่มี3 4 9ครับ
เดี๋ยวหนูเขียนวันที่แป๊บหนึ่งได้พ่อ
ครับผม มี3มี4มี 9หลักสิบตั้ง
ค่ะ ค่ะ หลักสิบมีตัวไหนค่ะหลักสิบล่างบ่พ่อ
ครับหลักสิบล่าง3 4 9ครับ
ค่ะหลักสิบล่าง3 4 9แม่นบ่พ่อ
ครับผม
3 4 9ค่ะ
ถ้า3มาจะมี31 32
3 1นะ
ครับ
3 2ค่ะ
2 36 37
3 6
37
3 7นะพ่อ
38 39
3 8 3 9ค่ะ
ถ้ามา4มี40 41 42
40นะคะ4
ครับ 1 42
1 4 2ค่ะ
47 48 49
4 7 4 8นะคะแล้วก็4 9
โอ้เดี๋ยวโทษครับไป4 46 47 49ลืมไปโทษ
ค่ะ4 6 4 7
47 49
โอ้4 9 4 8ไม่มีแม่นบ่พ่อ
48ไปยังไง ครับครับครับ
ค่ะเอา46เนาะ46
ครับ46 46 47 49
4 7แล้วก็49
ถ้า9มา90 92 95
9 0 9
92 95
ค่ะ
แล้วก็97 96 97 98
ค่ะ96
97 98
97 98เนาะพ่อ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อมั่นใจ3กับ4เป็นหลักสิบคิดว่า
3กับ4นี่เป็นหลักสิบแม่นบ่พ่อ
ครับพ่อคิดว่านะ
ค่ะ
คิดว่าจะตัวนี้จะเป็นตัวเด็ดก็คือ
3กับ4
36 37ครับ
3 6 3 7เนาะค่ะที่ตัวเด็ดเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับถ้าหลักสี่จะมี42 47
42 47เนาะค่ะ
ครับแต่ หลักเก้าเนี่ยพ่อจะไปเอานะถ้าเอาก็เป็นนั่น96
ค่ะเอา 96ไว้
กับ 97นี่แหละแต่มันจะมานะคิดว่านะ
ค่ะ ค่ะเอา 96กับ97ไว้นำเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ค่ะกันไว้
อาจจะมาแต่ตัวเด็ดก็คือ47แหละครับ
ค่ะตัวเด็ดนี่คือ47เนาะพ่อเนาะวงกลมไว้เลยเนาะ
ครับ 47 แต่47 37
ค่ะ47 37เนาะค่ะตัวเด็ดเนาะพ่อ
36 36
36ด้วย
สามตัวนี่แหละครับ
ค่ะ ตัวเด็ดเลยแม่นบ่พ่อ
สามคู่นี่ ครับมีสามหาง36 37 47สามหางตัวเด็ด
ค่ะ สามตัวมีบ่พ่อเนี่ย
สามตัวเนี่ยเป็นนั่นพ่อคิดว่าจะเป็น436หรือ536ครับ
436กับ536เนาะพ่อ
ครับบน
ค่ะ436 536เนาะพ่อ
ครับถ้าจะเป็นอีกตัวก็เป็น439
ค่ะ
53 496
496
596
496บ่พ่อ
ครับครับอีกคู่นึงก็คือ96
ค่ะ496
กับ596
436แล้วก็596เนาะพ่อ
ครับผม
ค่ะ
คิดว่าเลข96กับ36น่าเล่นบน
ห้า ค่ะ
ด้วยล่างก็น่าจะมานะคิดว่านะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ล่างยัง
แค่นี้ละ FC ถ้าคนได้คิดว่านั่นที่พ่อเขียนให้เนี่ย
ค่ะ
จะตัดเอากันไม่ว่าครับแต่ว่าพ่อคิดมักตรงนี้แต่ว่าคิดว่าจะออกบอนะ
จ้า <laughs> เนาะ
ตามที่งวดที่แล้วมันก็ออกตัวกลับเนาะครับผม
กะแนวทางเนาะพ่อเนาะ จ้าจ้า
38มันออก83นึกว่าเลขตัวเก่าจะบ่ออกนะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวลูกขอถามอีกครั้งหนึ่ง436 536 496 596นี่เด่นตัวใดก็พ่อ
พ่อมัก36ครับ
436บ่จ้า
ครับมัก596หรือ436นี่
ค่ะ
คิดมักนะ
กับ596เนาะพ่อเนาะจ้า
ครับผม
ค่ะ
ก็คิดว่ามันเอา เลขสองตัวก็มี36กับ96เนาะเลขสองคู่ครับสองหาง
ค่ะแม่นอยู่ค่ะพ่อค่ะ
ครับครับหลักร้อยเอา4กับ5ใส่
ค่ะหลักร้อยเอา4กับ5ใส่เนาะพ่อ
ครับผมครับ
ค่ะ
แต่จาก FC ก็เบิ่งอันนี้หั่นล่ะผมคิดว่าบ่พลาดนะ
ค่ะพ่อ
แต่งวดที่แล้วผมไปดูคิดว่ามัน8สิบ่มามันประมาณนั้นเป็นหลักสิบเนาะ
ค่ะพ่อ ค่ะ
ผมว่ามันสิ3มาจะแต่ว่า <laughs> ว่าเด็กก็เลยไปตัดออกซะบัดนี้38
<laughs>
83มันก็ออกแล้วแต่เราบ่เอาดอกแต่เราก็เลยว่า
ก็ออกตัวเก่าอีหลีเนาะพ่อ
วันนี้ก็คิดว่านะ
มันก็
คิดว่าจะเข้าอยู่นะงวดนี้คิดว่า
ค่ะก็เลขงามอยู่พ่อ จ้ะงามอยู่ค่ะ
เอา
ค่ะ
งามอยู่เป็นบ่
จ้ะงามอยู่พ่อเลขนั่นอยู่จ้ะ
ลองดูลองดูให้ FC ลองฟังครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะพ่อ
ลอง ครับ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 มา ดีโชคมันสุขสุขคนครับ
ค่ะก็
ให้ร่ำรวยๆครับมืออื่นมือฮื้อ
ค่ะก็พ่อก็เช่นกันค่ะขอให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อ
โชคดีครับผม ครับผมมาสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ ค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็ได้รับชมรับฟังจากพ่ออินแล้วเนาะค่ะพ่ออินเนาะค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้าย ค่ะ16 กันยายนเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่ออินโค้งสุดท้ายเนาะค่ะหลัก10เนาะค่ะพี่น้องค่ะหลัก10ล่างเนาะค่ะพี่น้อง หลัก10ล่างให้3 4 9เนาะค่ะเด่นที่3กับ4เนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ จับคู่เนาะค่ะพ่ออินได้จับคู่ให้เนาะค่ะมี3 1 3 2 3 6 3 7เนาะค่ะ38 39เนาะค่ะพี่น้องค่ะ40 41 42 47 46เนาะค่ะแล้วก็49เนาะค่ะหลัก9มี90 92 95 96เนาะค่ะ97 98เนาะค่ะ ตัวเด่นเนาะค่ะที่พอเด่นให้เนาะค่ะคือ36 37 47เนาะค่ะ97 96นี้ ตัวรองเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะและเลข3ตัวนะคะพอได้ให้เนาะค่ะ436 536 496 596เด่นที่436 596เนาะค่ะ ค่ะพ่ออินก็มั่นใจเนาะค่ะพี่น้องว่า งวดนี้ถูกแน่นอนมาแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พ่ออินก็ให้ เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก่อนจะลงทุนเนาะค่ะพี่น้องก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะใช้สติเนาะค่ะพี่น้องเงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะวันที่16นะคะวันพรุ่งนี้เนาะค่ะที่พี่น้องรอคอยเนาะค่ะพี่น้องก็ นี่เนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะของพ่ออินเนาะค่ะโค้งสุดท้ายก็ให้แล้วเนาะค่ะก็ไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะผู้ละใบสองใบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะพ่ออินได้ เน้นให้เนาะค่ะคัดเน้นวงกลมให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็เป็นเลขชุดเต็มเนาะค่ะแต่พ่ออินก็ได้คัดตัวเด่น ให้พี่น้อง FC แล้วเนาะค่ะตัวที่วงกลมเนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะตัวที่วงกลมนี่พ่ออินเด่นให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ กับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นแรงใจให้ทางช่องเนาะค่ะแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะร่างกายสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ